สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเสนาหอยเปิดใจโอกาสแต่งหลังพาแฟนสาวออกสื่อเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรที่มีความสามารถมากๆอย่างเสนาหอยหรือเกียรติศักดิ์อุดมนาคปัจจุบันอายุ 52 ปีมีอาชีพนักแสดงนักร้องและพิธีกรปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการบริษัทลักษ์ 666 จำกัดมีชื่อเสียงจากการได้เข้าร่วมกับรายการยุทธการขยับเหงือกแทนที่ของเปิ้ลนาครศิลาชัยที่ไปเรียนต่อยังต่างประเทศเรียกได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เป็นข่าวดีสำหรับเสนาหอยที่มีความรักกับเพื่อนๆสักทีซึ่งเปิดตัวแฟนสาวอายุห่างกันเกือบ 25 ปีนั่นคือน้องเค้กส้มโดยเสนาหอยเผยว่ากับคนนี้ตนคุยมานานแล้วแต่ก่อนหน้านี้ยังไม่คลิกโดยบิลลี่แมคอินทอชเป็นคนคอยช่วยพอเห็นน้องก็ชมว่าน่ารักก่อนอีกฝ่ายลาไปประกวดนางสาวไทยบิลลี่ก็เลยให้ไปขอไลน์ตอนแรกฝ่ายหญิงไม่ให้แต่บิลลี่ไปบอกอีกฝ่ายว่าให้ไลน์หน่อยเถอะอีกไม่นานก็ตายแล้วคุยมาเรื่อยๆ2 ปีเป็นคนที่โคตรรักตนไม่เคยเจอแบบนี้รักในสิ่งที่ตนเป็นขนาดมีวันหนึ่งตนทำผิดแบบผิดมากๆเรื่องผู้หญิงอีกฝ่ายเดินมาหาตนแล้วน้ำตาไหลบอกว่ารักตนโลกที่เคยทำไม่ดีมันคิดได้หมดแล้วยังเป็นคนที่คุยกับแม่ตนรู้เรื่องซึ่งหากตอนนี้คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่สุดท้ายเป็นยังไงไม่รู้แต่ตนก็จะทำให้ดีที่สุดอีกทั้งเมื่อถามถึงเรื่องแต่งงานเสนาหอยตอบว่าการแต่งงานเป็นการบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันแค่ใช้ชีวิตทุกวันเจอกันแล้วมีความสุขไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันต้องแต่งไหมเดี๋ยวว่ากันโดยเมื่อถูกถามว่ากับคนนี้มีโอกาสแต่งไหมเจ้าตัวตอบว่าผมเคยบอกกับหลายคนว่าชีวิตผมไม่เคยคิดว่าจะแต่งงานเลยแต่พอเจอผู้หญิงคนนี้ผมคิดว่าไม่แน่ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอยากอยู่ใกล้กันเพิ่มขึ้นผมรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งเมื่อถามว่ามีอะไรจะบอกเค้กส้มไหมเสนาหอยจึงตอบว่าผมบอกกันทุกวันอยู่แล้วพี่รักน้องนะทุกวันผมจะบอกคำคำนี้กับเขาให้เขาเบื่อแต่เขาบอกว่าไม่เบื่อเรียกได้ว่าในอนาคตอาจจะได้ยินข่าวดีจากเสนาหอยก็เป็นได้ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ